สวัสดีครับ ผมชาญยุทธ Channel ครับผม มื้อนี้มาหว่านแหครับ กักดางหว่านแหครับ
เอ้า พี่เมีย ข้างหลังเถื่อไล่ของเงาคนน่ะ ไล่เดือดเลย
ปลาเพียด่างครับ ปลาขาวครับ
มาเด้อ เอา รับ เอาลูก
มาลุ้นมั้งครับ ลุ้นมั้งครับ ไม้หลายครับ ถึกไม้ครับ หาครับผม นี่นะครับ ขาวสร้อยครับ โอ้ หลุดละ เอาครับ ปลดนะครับ ไม้หลาย เจอไม้ครับ ครับผม อ่ะ ปลดด้วยกันครับ มันขาดปะ
ลมเพียงลมเพียง
ปลดปลาครับผม ของซื้อมีดนะ
มึงจะไปเก็บข้างล่าง ถึงจะเก็บลง
สดนะ
ทัน นะ เก็บปลาเก็บทัน เอาไหม เอาไหม เก็บปลา
เริ่มแล้ว
เจ้าหลายไปเลยบาทนึง
เริ่มแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เอาแล้ว
โอ้โห เป็นข้างดัง
เอาแล้วเอาแล้ว
ยังแบบนี้ยังมาเนาะบาทนี้
ฟังนั่น มาแล้วครับมาแล้ว
กล้องอยู่ไส ฮะ
ฮะ
คือตั้งไว้ไกลแท้กล้องอยู่ไส
เดี๋ยว
คือบ่ตั้งไว้หัวขอนพุ่นกุบพุ่น
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับ
แกงเสร็จท้องคน
ไอ้
อีกมาครับ
ไทยจะขอนครับ บาน ฟัง
โอ้โหดี
ห่าวเด้อสิไล่ตีน จับจองห่าวสิไล่ตีน
ได้ไหมวะพี่
ตุ่มตุ่มไปเรื่อย จองเด้อ ดูเด้อ
นี่มันไม่ถือตัวลาย
ต้นลงไปน้องแต่ตีกันอยู่อะไรก็ได้ฟัง
ไปเรื่อย ไปเรื่อยไปเรื่อย ดักดัก
แล้วก็หนี
ไปเรื่อย
เขาเข้าถึง
หมดตบเลย ไปปะ
ว่าให้กันไล่
ไปเรื่อย
มันไล่ คนไล่
ไปปะ ไป จะจับ หมดตบ
ฟังเนาะ ฟัง
ของเขาอ่ะ
ฟัง ของขามฟัง นี่แม่ลงที่ไหนนี่เป็นลงทางจีนดัง
มาครับรุ่นมึงครับ มาครับปลาปลา
ไม่ขึ้นแล้วลูก
นี่นะครับ
โอ้ย
นี่ครับ โอ้ โอ้
หัว
โอ้
เตะไม่เตะอะไรโยนขึ้นมา
ครับผม
กล่องนี่
เดี๋ยวไปปลดกันครับ
มาพี่
เดี๋ยวไปปลดครับ
พูด ทำฟังพูด ได้ไปพูดฟัง
ขาวครับ
หัวหัว
ครับ
พูด
ไหนครับ เอาเบิ้งแฮนี่ครับ
ไม่เป็นไรนะครับ เอาไปมุมด่างพุ่น
ไงครับ
มึงอะไรยังเอาลง อุ้ยเอามุมเลย ไปเร็วๆ ไป
ป่า
เออป่าอยู่ฝั่งฟัง เอาไปเร็วๆลัดเลยลัดเลยอยู่ทางฟังแล้ว เร็วๆๆ เอาลูกความลงสวย นั่นละ
มาลุ้นเมืองแฮนี่ครับ เต็มเผาป่ะ
ไม่ออกกัน อย่างคือทำหน้าตางง
กูบ่ได้กี้
เนอะ
กูบ่ได้กี้
โอ้ยกูก็บ่ได้กี้กัน
กู
งานเขาบ่อยู่บ้าน
ขี้ขัน เขาเนาะ
เขาเดี๋ยวของอยู่เนี่ย ไล่ของ ทางฟังนี่ไหม
ครับ
เออ
เอา
กูดึงแฮกูขาดเลย โอ้ตายตาย 3 โลร้อย
กูใครว่าน้องไผ่อะไร
เออ
กูไม่ได้
ที่พวกเขาอยู่ดื้อ
โอ้มาแล้วครับ
เอ้ย
แหสองครับ
เอ้ย
โอ้เต็มเลยครับ
ให้ได้ให้ได้ ออกหลาย
นี่นะครับ
หากไม่หลาย มึงไปเว้าหยังกับกูล่ะมาที่ไหนคือบ่เบิ่งป่าพุ่น
มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
กูได้ของ กูเบิด ทำของเบิด มันหล่น
เนาะ
โอ้
ฟังมาด้วย
นั่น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 มาใส่กันโอ้
โหเร็วเลย ปล่อยมาคือสี่ตัวครับ
โอ้ความสามารถของเขา มันบ่ขนาดเด้ มันยังหันหน้านี้บ่ต้อง แบบ เผลอเลยนะ
น้ำเป็น
โอ้ยกินเท่าไรเนี่ย ยังกิน กินจนบ่เบื่อ เจ้าเนี่ยมันคิดเขาโหหันกิน
บ้านนี้กูเรื่องที่เรื่องที่เจ็ด
ว่าสิไปมื้ออื่นมึงไปเฮ็ดงานบอกโอ้ย อันนั้นน่ะเฮ้ยหัน
ฮะ
บางโน้มนี่ล่ะสิไปน้ำเฮา
วัน ศุกร์เสาร์
มื้อนี้ไปทาเขาจะบอกโดนเขาว่าสิมารับ ลงฟังเฮา
ไม่หาร้อย
เออ
มันคนพอเราเด้อ
ว่ามันได้เลยประคำไปวัน
เขาหลายอยู่
สูงสุด
นี่คือเป็นงานเลยดีพอเขาขึ้นเมื่อเก็บกันไว้
คือบ่ดอกนี่
มันหลายโพด
โอ้โห
ตึกใหม่ครับเดี๋ยวว่า
นิ่งดี ไปเนาะ
หาครับมาลุ้นกันครับ คือบ่
เอาเสียเนี่ยเลย
หาครับผม
มาให้เราบอก
นี่ครับ นี่ครับผม
เนี่ยจะพาพยายามมันเข้าใจป่ะ เออเนี่ยบอก
ครับ
สูงปลายแล้วสวัสดี น้าวันนั้นเมียงไม่บอก มือบาดกูสิ
น้ำเคนะ
ตึ๊บตีนกูไม่ใช่มีแต่น้ำกูบอกว่าบาดที่ห่าง
ขาว
บ้านนี้ที่พวกมา
ไม่หลายครับ
ดูว่า
ต่อให้ก่อน
ต้องใช้แล้วเนาะ
คุณล่ะ
เรา
หูเด้อ
ต้องเล่าว่าใช้ทาง
เอาแล้วเอาแล้วโอ้ย
โอ้ย ไปเดียว
เอา เอาเอา เอาแล้วครับเอาแล้ว หาครับ
เข้าไปเลยเนาะ เข้าไปแล้ว
หา หาเลยหากินครับต่อนี่ หาครับ
ไอ้เรียนหนุ่มไม่ใช่เหรอจริง
กินครับ หาครับมาลุ้นเบิ่งครับ จะได้หลายบ่ครับ มาครับ ไม่ มาครับลุ้นเบิ่งครับ หาครับผมมาครับ
โอ้บอกนี่
ครับผม แล้วไปปลดกันครับ โอ้ ถึงใหม่เลยเนี่ย ถึงใหม่ตัวนี้แหละ